สวัสดีครับผมในวันนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอนะครับสำหรับใครที่อยากได้ gaming gear นะฮะก่อนแรกนะผมให้เราเข้าที่เว็บ Lazada นะครับแล้วค้นหาคำว่า Fantech นะครับและเมื่อค้นหาเจอแล้วนะผมคุณก็จะพบกับสินค้าอุปกรณ์ gaming gear มากมายนะครับที่มีให้เลือกหลากหลายมากเลยนะครับและนอกจากนี้นะครับในตอนนี้นะครับทางร้าน Fantech นะผมก็ได้จัดโปรโมชั่นนะครับที่จะมีการลดราคาอยู่เรื่อยๆเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดลดขนาดนี้เรายังไม่จุใจท่านผู้ชมนะฮะผมให้ท่านผู้ชมนะครับรอวันที่ 12 เดือน 12 นะฮะโดยโปรโมชั่น 12 เดือน 12 นะผมจะเป็นการลดกระหน่ำเลยนะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นการลดที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดยิ่งกว่า 11 เดือน 11 อีกนะครับซึ่งนี่ก็ใกล้ถึงวัน 12 เดือน 12 แล้วนะฮะใครที่คิดว่าลดตอนนี้แล้วแต่ยังไม่จุใจนะครับให้ไปรอซื้อวันที่ 12 เดือน 12 เลยนะฮะโดยทางร้านนี้ก็จะลดกระหน่ำแบบ Summer Sale แบบจุใจกันเลยทีเดียวนะครับผมและถามว่าสินค้าร้านนี้มีอะไรบ้างนะครับก็สินค้า Fantech นะผมก็จะมีตั้งแต่ gaming gear นะไม่ว่าจะเป็นเมาส์คีย์บอร์ดหรือแม้แต่เก้าอี้ก็มีนะครับหรือว่าถ้าคุณนะครับผมอยากได้แบบเป็นเซตนะฮะซื้อเซตแบบถูกกว่านะผมก็จะมีนี่เลยครับแต่ละเซตนะก็จะมีเมาส์คีย์บอร์ดรวมกันนะครับซึ่งบอกเลยว่าซื้อเป็นเซตเนี่ยคุ้มกว่าซื้อทีละชิ้นแน่นอนนะครับผมและนอกจากนี้นะผมสินค้าทุกอย่างในร้าน Fantech นะครับจะมีการรับประกันด้วยนะฮะและทางร้านก็จะมีบริการจัดส่งด้วยนะครับผมรับรองครับถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัยแน่นอนนะครับก็อย่าลืมนะครับหากคุณกำลังหา gaming gear คุณภาพดีราคาถูกเนี่ยผมก็มาที่ร้านนี้เลยนะครับ Fantech นะฮะซึ่งวันที่ 12 เดือน 12 นะผมเขาก็จะจัดโปรนะครับผมลดกระหน่ำ Summer Sale นะลดแบบโคตรลดกันเลยทีเดียวนะฮะหากใครอยากได้ gaming gear แบบราคาถูกๆก็มาซื้อวันที่ 12 เดือน 12 ที่ร้าน Fantech นี้เลยนะฮะหรือใครที่อดใจรอวันนั้นไม่ไหวก็สามารถซื้อวันนี้ตอนนี้ได้เลยนะครับ gaming gear คุณภาพดีราคาถูกต้องที่นี่เท่านั้น Fantech สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะก็ยินดีต้อนรับสู่ YUGI ARC V นะครับวันนี้เรามาได้ deck นี่เลยนะครับผมสุดยอด deck ชื่ออะไรนะM Hero นะครับเป็น deck เกี่ยวกับตัว M นะครับผมเป็น monster ที่มีคำว่า M Hero นั่นเองนะก็เอาเป็นเจ้าตัวนี้แล้วกันนะฮะเป็น deck ของจูไดในภาคของเป็นภาคอะไรภาคมังงะนะครับก็ในแอนิเมะไม่เคยเห็นจูไดใช้หรอกครับผม What อ๋อมันไม่โจมตี รอ เชิญแบบโจมตีครับผม เอฟเฟกต์ทำงานครับ เอา monster เอาการ์ดฟิวชั่นนะครับผม มันเป็น deck ที่จูไดใช้ในรูปแบบของมังงะนะครับหรือว่าหนังสือการ์ตูนนั่นเองซึ่งไม่แปลกนะครับผมที่เราจะไม่เห็นจูไดใช้ในแอนิเมะนะครับ หลายคนไม่เคยอ่านมังงะก็ ไม่รู้จาก deck นี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาเล่นให้ดูเลยนะครับผมนี่ E Hero ไกอานะครับผม เอฟเฟกต์ไกอาทำงานครับลดพลังโจมตีลงครึ่งหนึ่ง เรามาบวกให้เราแทนโจมตีครับผม3-1ตีครับนั่นแหละ เสียใจด้วยจ้า Rap Jammer ครับผม ไม่ยอมอันแหละ เข้าไปเต็มๆเอ้า What ทำไมเราไม่โจมตี กดผิดนะครับน้องๆ โอ้ยกดผิดครับผม รอบังอาจเชิญการ์ดกันเนอร์ผม เอฟเฟกต์นะครับทิ้ง3ใบบนสุดพลังเพิ่ม 1,500 เอ้า ทิ้งใบเดียวซะงั้นเจริญ2-2ตีครับ เข้าไป700ผมว่าเราต้องใจเย็นนะตอนนี้900ตีเข้าไป นั่นแหละ บอกเลยว่าไม่มีใครสู้ deck นี้ได้เนี่ยจบ turn นะ Cyber Network ว่ะ มาเด้ ได้จริงเข้ามาเพื่อนโอ้เชิญแบบพิเศษแต่พลังก็น้อยกว่าเราเนี่ยฮะ What Cyber Valley ก็มาตั้งรับอยู่ดี อ้าวอย่างนี้ก็สวยดีครับ โจมตี โจมตีครับผม และ แล้วก็หมอบ Super Fusion ไว้ก่อน และจบ turn นี่คือการที่เป็นการ์ดฟิวชั่นที่เก่งที่สุดนะครับผม หรอ มาอะไรเยอะแยะเนี่ยโจมตี2-2ตีครับ แล้วเราไม่สนใจแล้วมาร์คเชงเลยครับผม มาเลย เรียกเป็นเจ้านี่เลยครับผม ไดอัน E M Hero ไดอันโจมตีอีกรอบ และจบ turn จบ turn ครับผม ครบ3 turn ก็จะหมด Cybernetic Fusion Support แล้วไง พลัง400อ๋อเอาการ์ด Cyber Repair Plant ขึ้นมือ เอาขึ้นมือเฉย ทำอะไรเราไม่ได้แล้วล่ะเพื่อน เรียบร้อยครับผมโจมตี28ตี ตายไปซะเดี๋ยวเจอคนสู้คนต่อไปครับผม มาครับผมก็ อะไรนะฟูโดยูเซนนะครับเราไม่อยากเจอตัวละครเวอร์ชันเก่าๆแล้วมาเจอเวอร์ชันใหม่ๆบ้างเพราะว่า deck มันจะใช้ไม่ค่อยได้เนี่ย เอาว่ะ เพราะ deck มันจะสู้ไม่ค่อยได้สวย ต้องงี้ มาเลย เรียกเป็น เจ้านี่ครับผมสวย จากนั้นเชิญไปเตรียมโจมตี ออกการ์ดฟิวชั่น1ใบขึ้นมือ สวย จากนั้นฟิวชั่นทำงานนะครับ เป็นเจ้าโนอันนี้ดีกว่าเกสทอร์นาโดนะครับผม monster อีโร่บวก monster ธาตุลมนะฮะ เดี๋ยวก็เตรียมโจมตี โจมตีเป็นไร28ตีครับ ตายไปซะ แล้วจบ turn แน่จริงเข้ามา อะไรอีกวะ มาตั้งรับอีกเนี่ยมันจะ Synchro Tuner หรือเปล่า ยังไงยังไง ชุบชีวิตว่ะผมว่าต้อง synchro แน่เลย Synchro หรือเปล่า หรือว่าไม่ อันนี้ไงมาแล้วครับ Tuner ออกมาเป็น Junk Archer เอฟเฟกต์ Junk Archer รีมูฟอีก มันก็ synchro ได้อีกนะ 4ดาวออกมาเป็น Armor ป่ะ Armory Arm นะครับ รีมูฟซะงั้น สวม What the fuck 3,300กันเลยทีเดียวจังหวะนี้ โอ้เจ็บ ขอร้องขอ monster หน่อยตัวใดก็ได้ที่เป็น monster อ่ะหวังแค่ turn เดียว เอาไงดี เชิญแบบเตรียมโจมตี พลังเรา28พลัง3,300วันนี้ต้อง ใช้นี่แล้วกัน Super Fusion ครับผม อีกหนึ่ง เอานี่เลยกัน เจ้านี่กับเจ้านี่ครับผม นั่นแหละขอขโมยหน่อยแล้วกันเพื่อน เอฟเฟกต์นะครับมีอยู่ตัวเดียว เอฟเฟกต์อันนี้ Shadow Mist ทำงานด้วย เอาเป็นเจ้าตัวไหนดี ปาร์คแมนแล้วกัน โจมตีครับผม 2,800ตีครับ เข้าไป 2,600สวย 2,400ตี แล้วก็ใช้นี่ครับ Form Change นะฮะเปลี่ยน Monster Fusion นะครับกลับเข้า deck ไป เรียกเป็น M Hero นี่เลย Dark Draw นะครับผม 2,400ตีครับ ไม่มี deck ไหนสู้ deck นี้ได้เว้ย และ turn end ไม่มี deck ไหน แล้วก็เชิญรูปแบบเต็มโจมตีครับผม เอฟเฟกต์นะครับ Mark Change 2 ทำงานนะฮะทิ้ง1ใบนะครับ ไม่เลย แล้วก็เรียกจาก Extra Deck โอ้โห โคตรเอาครับ โคกะมาแล้ว เอฟเฟกต์โคกะนะครับทำงานนะครับ เอาเป็นตรงนี้กัน select 1 monster อะไรอ่ะ อ๋อ พลัง โอ้ใช้กับการ์ดมันน่าจะดีกว่านะฮะ โจมตี มันจะลดพลังตามจำนวนพลังโจมตีเนาะ แต่ยังไงมันก็แพ้แล้วครับ 1,800ตี 1,300ตี เรียบร้อยปิดฉากของผมเกสโซนาโด deck นี้แม่งโคตรเอาบอกเลย มาครับคู่ต่อสู้คนต่อไปนะฮะก็เป็น ชื่ออะไรนะอิซาโยอิอากินี่ครับ Emergency Call ก่อนเลยจังหวะนี้ เอาเป็นเจ้านี่เลยครับผม deck นี้มัน deck สุดยอดแห่งความเกรียนอยู่แล้วนะฮะก็ <laughs> ไม่น่ามี deck ไหนสู้ deck นี้ได้นะครับ นั่นแหละสมัยเรียนตอนประถมผมก็เคยเล่นนะ deck การ deck แบบเนี้ยเนาะโดนเพื่อนด่าเลยครับผม เพราะว่ามันเกรียนเกินนะฮะ The World Tree เอาว่ะ การ์ดกับดักทำงานก่อน ไม่อยากให้ monster ถูกทำลายนะครับ เอาว้าว รอ ทำลายให้หมด ไปให้หมดเชิญการ์ดกันเนอร์ เอฟเฟกต์การ์ดกันเนอร์นะครับ ขอทิ้ง3ใบ อุ้ย super fusion ไปซะแล้ว จากนั้นฟิวชั่นทำงาน เอาเป็นโนวามาสเตอร์ครับผม มาเลยเชิญด้วยเตรียมโจมตี โจมตีครับ การกันเนอร์ตีก่อน นั่นแหละ โนวามาสเตอร์ตามไปติดๆ2-6ตี นั่นแหละ และ turn end แน่จริงเข้ามาครับผม1,000 เดียวว่ะ จูนนิ่งแน่นอน มาแล้วตัวอะไร โอ้ Black Rose Dragon โอ้เอฟเฟกต์มันเนี่ยทำลายทุกตัว รอ เชิญแบบเต็มตี ใช้ไลท์จัสซิสเลยครับผม ทำลายไป และโจมตี มันแปดตี และจบ turn ครับผม แน่จริงเข้ามา อะไรเนี่ยไม่ต่อเนื่อง มาเฉยมาตั้งรับนะครับ เชิญแบบเต็มโจมตี เอฟเฟกต์ออกการ์ดฟิวชั่นนะครับแต่ว่าเราฟิลไม่ได้แล้วเพราะว่าโนวามาสเตอร์ใช้ไปแล้วนะฮะแล้วมันธาตุไฟทั้งคู่ไง ฟิลไม่ได้แล้วโจมตีก่อน1,200ตี สอง อะไรอีกฟ้าโอ้โหยังป้องกันการโจมตีครั้งที่2เราได้ แล้วจบ turn โอ้ขึ้นมือเก่งจริง จบ turn ครับผม แต่บอกเลยทำอะไร deck นี้ไม่ได้หรอก1,500ว่ะ อ่ะเอาเวชภัณฑ์ ลด100 ใช้ดีครับมาเชงทู ทิ้งหนึ่งใบ ผมว่าเราได้ชนะล่ะ มาเด็ โกงะ โกขะนะผมโกคะโยคะ <laughs> ไม่ใช่ 2800ตี แล้วก็มาเชงฟอร์มเชงไม่ใช่มาเชง ฟอร์มเชงทำงานครับผมถอดเกาะ เรียกตัวอื่นมานี่เลย วาปอนะครับ2400ตี สวยงามมีอะไรยากกว่านี้ไหมเดี๋ยวไปเจอคู่ต่อสู้ต่อไปครับผม มาครับคู่ต่อสู้ต่อไปนะครับแจ็คแอตลาสนะฮะเราจะยกมาทั้งไฟดีเลยไหมเนี่ยมา เจอกันหน่อยนะเลดเดมอนดากอนเหรอ เจอแบบเต็มเตะ เอ้ยไม่ใช่การนี้รีบจับ สวย เชิญแบบเต็มโจมตีครับผม เอฟเฟก เอาเป็น นี่กัน แล้วก็หมอบการ์ดหนึ่งใบแล้วจบ turn ครับผม จบ turn เอาว่ะ Resonator Claw นะครับเอา Dark Resonator ขึ้นมือ ลงไปพิเศษด้วยแต่ว่าพลังเหลือครึ่งเดียว เรียบร้อยไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะมาถึงก็เรียก Red Demon เลยนะครับ เอาอีกป่ะ การ์ดกับดักการโจมตีไร้ผลไปก่อน ต่อ ฟิวชั่นแล้วไม่ไหวจังหวะนี้ เป็นเจ้านี่เลยครับผม นั่นแหละ เป็นไกอา เอฟเฟกนะครับ แล้วก็เอฟเฟกเจ้านี่ทำงานด้วยนะฮะเมื่อลงสุสานนะฮะ หอมอเตอร์ขึ้นมือให้หนึ่งตัว เบิร์สเซดี้แล้วกัน นั่นแหละ อันเชิญแบบเต็มตี โจมตีเลย 3,700ตีครับ2,200ไม่ได้1,200ตี ตายไปซะแล้วขอหมอบการ์ดหนึ่งใบและ turn end จบ turn ครับผม ยังไม่ใช้แล้วกัน ยังไม่อยากทิ้งการ์ดบนมือนะครับมันจะมีประโยชน์อยู่ อ๋อ เชิญแบบเต็มตี เอฟเฟกต์นะครับเอาการ์ดฟิวชั่นขึ้นมือหนึ่งใบ และโจมตีครับผม2,200ตี เข้าไป900มันไม่ไหวแล้วต้องใช้ละ ทิ้ง1ใบ โนวามาสเตอร์ครับผม เอ้า อ๋อไม่ได้เหรอ ธาตุมืดเราไม่มีไม่ได้ใส่มาเหรอเนี่ย กันได้2ครั้งใช่ไหมนี่ไปครั้งนี้กันไม่อยู่แล้วตายซะจบ turn เราไม่ได้ใส่ธาตุมืดมาเนี่ย อะไรอะขึ้นมือเหรอ แลนเซอร์อ๋อกับข้อเด็กนี่ครับ เชิญนี่เลยการ์ดทุบการ์ดกันเนอร์ เอฟเฟก ทิ้ง3ใบ และโจมตี 1,900ตีไปก่อน0 2 6ตีครับ นั่นแหละ และ turn end รอ ใช้เอฟเฟกต์เนี่ยครับทิ้งอีก3ใบ รออัญเชิญแบบเต็มตี ปิดเกม 1,900ตีครับผม2,600ตี และ มาตั้งรับอีก แต่ทำอะไรเราไม่ได้นะฮะ 1,100ตี ใช้มาเชนก่อนแล้วกัน เรียกมาหน่อยแล้วกันนะครับ มาเลยไดอันให้ไดอันปิดฉากครับผม2,800ตี สวยงาม และจบเธอครับผมเราไปเจอคู่ต่อสู้ต่อไป มาครับคู่ต่อสู้ต่อไปนี่ครับก็นี่เลยนะโคโฮแกลนนะฮะ มา เจอกันหน่อย เอาเราไม่มีฮีโร่เลยเนี่ย เอาว่ะ แบ็กวิงนะครับเล็กแบ็กวิง ใช้เอฟเฟกต์การ์ดกันเนอร์ครับผม โจมตีไปเลย 1,900ตี คอย 1,100 เอฟเฟกต์ โทเค็น แล้วหมอบการ์ดเพิ่ม1ใบ และจบ turn เอ้าทำลายทั้งนั้น อ๋อ3ตัวเลยครับ ออกมาเป็นโอ้โหพลัง28 Blackwing Survive the Accident ขอดอน1ใบด้วยสวย อ้าวไม่โจมตีเสร็จแล้ว เชิญไปเต็มตี เอฟเฟกต์นะฮะ ตัวอะไรก็ได้ตัวนี้แล้วกัน ทำลายไปก่อน1ใบ ฟิวชั่นทำงานจากในมือ ออกมาเกสทอร์นาโด พลัง 2,800 เท่ากันนะฮะแต่ว่าเอฟเฟกต์เกสทอร์นาโด สามารถลดพลัง ครึ่งหนึ่งได้เอฟเฟกต์นี้ก็ทำงาน ขอเป็น ตัวธาตุดินบ้าง เอาเชิญได้ปะ เชิญไม่ได้แล้วเนี่ยโจมตี 2,800ตีครับผม ไม่ตายเหรอ ไม่ตายงั้นก็ต้องเจอมุกนี้มาเชน มาเลย DY DY win เนี่ยผม DYY นะฮะ DWIN Y 1,300มันต้อง2ครั้งไอ้พวกนี้เอฟเฟกต์ทำงานฮะ โอ้ยใช้ได้อีกสุดยอด โคตรเกลียดนะฮะ ออกมาเป็นไม่เลยไดอันอีกแล้ว โจมตี และจบ turn ไป มา ไม่มี monster ลงมีตัวหนึ่ง ของเว้ยว่ะ โอ้ย เสร็จเรา Y man ไป Y slash ก่อน Y slash โอ้ยโทเค็นยังป้องกันใน turn นี้ได้เนาะ และจบ turn ยังรอดตัวไปได้นะมัน 1,300มันต้อง tuning แน่นอน แล้วคิดจะสู้ไดอันเราได้เหรอเพื่อน 2,300ว่ะ ก็รอ800โจมตี28ตี อะไรฟะเนี่ยโอ้โห เอฟเฟกต์ทำงาน ทิ้งเจ้าโอเชียนแล้วกัน ชิบหายแล้วอย่างนี้ จบ turn บอกเลยว่าชิบหายแล้ว อ๋อโอ้ยเกมพลิกปะเนี่ย โอ้พลังเหลือครึ่งเดียว ยังไม่แพ้แหละแต่ว่าลำบากแล้วครับ ขอร้องไอตัวเบนการ์ดฟิวชั่นจงมา ขอการ์ดฟิวชั่น การ์ดฟิวชั่น มาทำไมวะเนี่ยไซโคน ไม่ไหวฮะน้องๆ จบ turn กันไม่อยู่อ่ะ โอ้ยแพ้นะครับตอนนี้ ไม่เป็นไรแพ้ก็แพ้นะฮะเราก็ลงบ้างนะแพ้นะเดี๋ยวเจอคู่ต่อสู้ต่อไปครับผม มาครับคู่ต่อสู้ต่อไปนะฮะคนสุดท้ายคลิปนี้แล้วล่ะจูไดนะครับ deck เดียวกันเลยบอกเลย ว่า deck เดียวกันนะฮะ รายการนี้ เอาเป็นเจ้านี่แล้วกัน อยู่ไหนอยู่ไหนนี่แล้วกันนะครับ E Hero Best Man และจบ turn เอาการ์ดฟิวชั่นขึ้นมือ นี่ไงมาถึงก็ฟิลเลย ธาตุดินป่ะ นี่ไง เดี๋ยวเจอกันเพื่อน โอ้ยเจ็บ งั้นก็อัญเชิญแบบเตรียมโจมตี งั้นเจอมุกเดียวกันหน่อยแล้วกันนะฮะหนามยอต้อหนามบ่งจังหวะนี้ ฟิวชั่นทำงาน เกสทอร์นาโดมา เจ้านี่เลยแล้วกัน เชิญแบบเต็มตี เอฟเฟกต์นะครับ เอามอเตอร์ขึ้นมือหนึ่งตัว เป็นธาตุอะไรดี ธาตุดินแล้วกัน พลังฝั่งนู้นเหลือครึ่งเดียวโจมตี28ตี1,700 1,200ตีครับผม แล้วก็ฟอร์มเชงทำงานฮะ กลับเข้า Extra Deck แล้วก็เรียกตัวใหม่มาเป็น M Hero เรา ใช้ตัวไหนดีวะ เอานี่กันเชิญแบบเต็มตี โจมตีเข้าไป และจบ turn การ์ดกันเนอร์ว่ะ 1,900ว่ะ โอ้ยเอาแล้ว 1,900ตีตายดิครับรออะไร รอ รายการนี้มาร์คเชง มาร์คช้างนะครับไม่ใช่มาร์คเชง แล้วก็การนี้ขึ้นมือ มันน่าจะจบเป็น turn นี่แหละเพื่อน เชิญแบบโจมตี เอฟเฟกต์นะครับการ์ดฟิวชั่น ออกมาเป็นเจ้านี่ละกัน สามตัวเลยครับผม พระเอกต้องมาปิดงานนะฮะ Elemental Hero Cross โจมตี ของเจตีครับผม แล้วก็ เอฟเฟกต์ทำงานครับ มันได้ดอกการ์ดหนึ่งใบ ของเจตี ปิดฉากไป โอเควันนี้ก็ไม่ได้ deck ที่โหดที่สุดของยูกิมาเท่านี้นะฮะเดี๋ยวไปเจอคู่ต่อสู้ใช่ถุยวันนี้ก็ มาเล่นไปเท่านี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมไปซื้อของ Gaming Gear ลดราคาวันที่ 12 เดือน 12 ที่ Lazada Fantech นะครับผมมีของดีๆมากมายครับรับประกันด้วยจัดส่งไวนะครับผมต้องที่นี่ Fantech นะบ๊ายบายจุ๊บๆ